นี่คือเรื่องจริงนี่คือจุดเริ่มต้นของอิสลามของผมผมเดินออกไปปุ๊บผมชี้ข้างบนผมพูดคำนี้เลย ผมเดินออกมานอกบ้านผมก็มองขึ้นไปบนฟ้าวัลลาฮีนี่คือเรื่องจริงนี่คือจุดเริ่มต้นของอิสลามของผมวัลลาฮีผมเดินออกไปปุ๊บผมชี้ข้างบนผมพูดคำนี้เลย I don't know who you are Who are you ผมพูดคำนี้คุณคือใครผมไม่รู้คุณคือใครแต่ผมรู้คุณอยู่ข้างบน
อืม
คุณคือใครภายใน2วันน้าผมโทรมาจอนนี่กลับมาอยู่ภูเก็ตไหมมาทำงานที่นี่ผมก็แบบหางานใหม่ภูเก็ตก็ได้มาก็เลย
อืม
let's do this กลับมาปุ๊บไม่ได้คิดอะไรไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่ออดัมอ่ะเขารู้ว่าผมกำลังพัฒนาตัวเองเขารู้ว่าผมกำลังโตอ่ะแบบทุกคนเริ่มจับตามองผมละมาร์คแม่งเริ่มแบบเริ่มมีแบบเปลี่ยน
อืม
character อ่ะคือตอนนี้มันกำลังสร้างตัวเองให้เป็นหนึ่ง entrepreneur
อืม
เป็นนักธุรกิจหรือเป็นคนประสบความสำเร็จเราก็ไม่ได้เจอกันประมาณ6ปีเพราะเขาไปเรียนอังกฤษเขาไปเรียนสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับเขากลับมาภูเก็ตเพราะว่าช่วงโควิดเขากลับมาช่วยธุรกิจครอบครัวเขา
อ๋อ อืม
เขาก็เลยนัดเอ้ let's meet up ในใจผมตอนนั้นนะขอให้เขาเปลี่ยนไปมาแค่ขอให้เขาแบบมีเป้าหมายเดียวกันกับผมอะแล้วผมไปเจอเขาที่เซ็นทรัลเขาถือหนังสือเอ๊ะทำไมมันดู
อืม
energy เปลี่ยนแต่ผมไม่อยากตัดสินใจไงเพราะผมรู้จักเรารู้จักกันดีอะบางครั้งมันอาจจะเก๊กก็แบบ
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า <chuckles>
อะไรเงี้ยเขาเห็นมีครอบครัวอาหรับเดินมาใช่ไหมเราจะขึ้นลิฟต์ที่เซ็นทรัลอะแอดัมคนเนี้ยเขา
อืม
บอกว่าเชิญขึ้นก่อน
อ๋อ
ตอนนั้นผมมองแบบ wait a minute เอ้ยมันอาจจะทำแบบแบบโชว์แบบว่าเป็นคนดีขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
ไม่ได้เจอกันนานตั้งหลายปีเขานิ่งมากนะเขาดู calm มากสุขุมคือในใจผมอยากถามว่าเอ้ยมึงยังดื้ออยู่ไหมวะแบบมึงยังเกเรไหมวะ
สุขุม อืม อยากถามตรง
ใช่แต่เราก็ไม่อยากจะเป็นคนงั้นเพราะ
ๆเพิ่งมา
เราก็ act เหมือนกันว่าเราแบบไม่เกเรแล้วนะเราจะโอ้คือผมก็แบบ
เราก็เปลี่ยน อืม
level up เหมือนกันอ่ะเขาก็เลยไม่ได้พูดอะไร
อืม
เดินไปเรื่อยๆเขาหันมา Hey man do you see anything different about me คุณเห็นอะไรแบบเปลี่ยนแปลงในตัวผมไหมเขาบอกว่า I'm Muslim ผมตอนนั้นคือแบบจากคนที่เกเรที่สุดจากคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งตกใจนะไม่ผมไม่
อ่า
act แล้วนะผมแบบ Do you eat pork?
อ่า
No. Do you pray five times a day? Yeah. What?
อืม
ตอนนั้นนะจากการที่ผมเก๊กนะจากการที่ผมแบบรู้สึกว่าเขาเกเรหรือเปล่าผมแบบอยากจะแบบกอดเขาอะอยากจะยินดีเขาอยากจะรู้จักเขามากขึ้นอยากจะบอกว่าเป็นได้ยังไงคือเหมือนเขาได้เป็นเหมือนตัวอย่างที่ดีที่เราตามหาแล้วก็คนที่เป็นเพื่อนสนิทเรามันหายาก
อืม อืม อืม
หนึ่งคนที่มีศาสนาแล้วมาร์ครู้ว่าใครที่เป็นอิสลามอ่ะเขาต้องมีความทะเยอทะยานสูง
อืม
เลยมาร์คบอกโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกเขาไม่ต้องไซโคผมเลยทีเนี้ย
อืม
ผมก็แค่ถามว่าเป็นยังไงคืออาดัมเป็นคนที่ฉลาดมาก
อืม
เขาเป็นคนที่ฉลาดเท่าที่ผมรู้จักมาคนที่อ่านหนังสือแล้วก็เรียนรู้ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆมาร์กกับอ่านไม่ค่อยฉลาดแต่เขาอ่านฉลาดอ่ะ
อืม อ่า
เลยเขาก็อธิบายทุกอย่างอธิบายทุกอย่างเขาอธิบายเรื่อง energy ทุกอย่างเขาพูดในศาสนาอิสลามอ่ะคุรานแล้วผมอ่ะอยากได้ศาสนาที่มีหนังสือเพื่อเรียนอยู่แล้วแต่ในคุรานอ่ะตอนที่ผมได้ดูไม่กี่หน้ามันเป็นภาษาอังกฤษที่เข้าใจง่ายผมอ่านได้เฮ้ยแบบเฮ้ยนี่คือหนังสือหนึ่งที่แบบที่กูอ่านได้อ่ะ
อืม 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 อืม
แล้วก่อนที่เราจะได้มาอ่านตรงเนี้ยอัลลอฮ์ได้ทำให้ผมฝึกอ่านหนังสือมา 3-4 เล่มนั้นแล้วอ่ะ
อืม train มา
train มาจากคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือ
อืม
ให้อ่านเพื่อพัฒนาตัวเองเหมือนอัลลอฮ์ได้ train ให้ผมมา
อืม
จุดเนี้ย แล้วผมก็เลยแบบ รับได้วันไหน ผมพูดเขาเลย
อืม
อาดัมบอกใจเย็นใจเย็นไปคิดดูก่อนผมก็เลยศึกษาลึกเลยทีนี้